อ่ะเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ดูมายากลไปใช่ไหมครับ อ่าเราคิดว่าเรา มือของเราสามารถทำอะไรได้บ้าง จับสิ่งของหยิบจับสิ่งของใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็ในตัวอย่างนี้ก็คือเขาเล่นมายากลให้เราได้ดู นะครับ อ่าก็ถามว่า นักเรียนคิดว่ามือของเรามีความรู้สึกไหมครับ นักเรียนคิดว่ามือของเรามีความรู้สึกไหมครับ อ่าเวลาเราจับมือของเรา มีความรู้สึกไหม อ่า รู้สึกไหม อ่าถ้าเราบีบเรานวด เราจะรู้สึกใช่ไหมครับ แต่ ถ้าเราหลับตาล่ะเราจะรู้สึกไหมว่าตรงไหนของเราที่รู้สึก ลองหลับตาแล้วจับมือตัวเองดูสิ อ่าเป็นยังไงรู้สึกไหมว่ามีอะไรเกิดขึ้น
มันเหนียวเหนียวมากเลยครู
มีอะไรเกิดขึ้นในมือเราไหม
เหนียวเหนียวแข็งแข็ง
อ่า แล้ว ในฐานะที่พวกเราเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยเราคิดว่าเราจะทำการทดลองยังไง เพื่อที่จะรู้ว่ามือของเรามีความรู้สึก
จิ้มครับอลิสอจิ้ม
อะไรนะครับ
อลิสอจิ้ม
อ่าเอาดินสอจิ้ม แน่นอนแหละ คนปกติจะมีความรู้สึกที่มือแต่มีใครอยากรู้บ้างว่าความรู้สึกของเรามันมันถูกต้องไหม อ่าเพื่อนบอกว่าเอาดินสอจิ้มใช่ไหมครับ อ่าก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะเอาดินสอมาจิ้มแต่ทำยังไงเราจะรู้ว่าความรู้สึกของเราแม่นยำหรือเปล่าเราทำยังไงเราถึงจะรู้ ฮะ หรอใส่ถุงมือจะรู้สึกได้หรอถุงมือมันน่าจะกันความรู้สึกของมือเราไปนะครับ
ใส่มือเปล่าไหมอ่ะอ๋อมือเปล่า
อ่าไม้จิ้มใช่ไม้จิ้มแต่ทำยังไงเราจะรู้ว่าความรู้สึกของเรานั้น มันเกิดขึ้นจริงๆอย่างเช่นครูจิ้มตรงนี้ อ่าแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นตรงนี้จริงๆหรือเปล่า
มันจะเป็น มันจะเป็น
อ่า เอาละ วันนี้นะครับ เพื่อนเสนอมาแล้วว่าใช้ดินสอมาจิ้มนิ้วแต่คุณครูขอเพิ่มเติมว่า อยากจะให้พวกเราหลับตาด้วยแล้วก็จิ้ม
อ๋อเมื่อกี้เราเล่นกันอยู่เลย
จิ้มที่นิ้วหลับตาแล้วจิ้มที่นิ้ว แต่เกมนี้ การทดลองนี้ต้องใช้สองคนเป็นอย่างน้อยคนหนึ่งเป็นคนจิ้มคนหนึ่งเป็นคนหลับตา นะ โดย คนที่โดนจิ้มจะต้องหลับตาส่วนเพื่อนที่จิ้ม มีหน้าที่จิ้มครับ อันดับแรกจิ้มด้วยดินสอก่อน และเพื่อนทายว่า เราจิ้มที่นิ้วไหน อ่าเรารู้จักนิ้วไหมครับนิ้วนี้นิ้วอะไรครับ อ่านิ้วโป้ง นี่ นิ้วชี้ อ่า อะไรเนี่ย นิ้วนาง อ่าตอบได้นะเดี๋ยวครูจะให้พวกเราจับคู่กันแล้วก็ลองทำการทดลองนี้ดูนะครับ
หลับตา
ทำ อ่าแล้วทีนี้เราบันทึกลงไปเลยครับติ๊กลงไปนิ้วก้อยอ่า จุดลงไปจุดให้เป็นกลมๆเลยครับให้เห็นชัดๆ
ใช่แล้วก็นิ้วกลาง มา นิ้วกลางด้วย หลับตา
อ่าเสร็จแล้วสลับให้เพื่อนทำบ้างทีนี้ อ่าถามเพื่อนดูว่านิ้วไหน
นิ้วไหน นิ้วกลาง
ถูกไหมครับ นิ้วกลางถูกไหม
ครับ
อ่าถ้าจิ้มนิ้วกลางอ่าเรามาบันทึกลงในนี้เลยครับอ่าจิ้มลงไปนิ้วกลาง คราวนี้จิ้มแบบให้เห็นชัดๆนะลูก ฝนให้เห็นชัดๆเลย เออต่อไปสลับให้เพื่อนทำทีนี้ ตาเราหลับตา
นิ้วชี้ นิ้วชี้ครับ
ถูกไหมลูก
ครับ
อ่าไปเราบันทึกลงไปนิ้วชี้ อ่าคนหนึ่งจับปากจับดินสอไว้อีกคนหนึ่งเอาบรรทัดมาวัด อ่าเอาที่มีเลขหนึ่งครับเอาที่มีเลขหนึ่ง อ่าเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ครับ กี่เซนสามเซน เห็นนะ อ่าโอเคสามเซน อ่าจิ้มมือเพื่อนทีนี้ อย่าให้ขยับเขยื้อนนะครับอย่าให้ขยับเขยื้อน อ่าอย่าให้ขยับเขยื้อนอ่าเดี๋ยวครูช่วยอ่าวัดก่อนระยะก่อนจิ้มเพื่อน คุมนิ้วให้ได้นะครับคุมนิ้วให้ได้ เอออ่าเอาไปจิ้ม อ่าถามเพื่อนดูนิ้วไหนบ้าง ถูกไหมครับนิ้วกลางอย่างเดียวไหม อ่ามีนิ้วอะไรด้วยครับ มีนิ้วนางใช่ไหมครับแล้วโดนนิ้วนี้ด้วยถูกต้องไหม นิ้วนางกับนิ้วกลางด้วยนะครับที่ครูดูเมื่อกี้ อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับนักเรียนที่ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับ อ่ะครูอยากทราบว่าการทดลองแรกครับที่เราเอาดินสอจิ้ม นิ้วเพื่อน นะครับเราเอาจิ้มนิ้วไหนครับ
นิ้ว นิ้วกลางครับ
อ่าจิ้มนิ้วกลางใช่ไหมครับความรู้สึก ของเพื่อนเป็นไงครับหลังจากที่โดนจิ้มครับ
เอิมรู้สึกว่ามัน มันเหมือนเอาไม้จิ้มฟันจิ้มครับ
อ่าเพราะว่าความแหลมของดินสออาจจะแหลมคมเหมือนไม้จิ้มฟันนะครับ อ่ะทีนี้ ในการทดลองที่สองครับต้องใช้ดินสอสองแท่งนะครับดินสออีกแท่งของนักเรียน ที่ผมดูนะครับก็คือให้นักเรียนเอาดินสอสองแท่งติดกันแล้วไปจิ้มนิ้วมือเพื่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาถามนักเรียนดูว่า นักเรียนเอาจิ้มที่นิ้วไหนของเพื่อนครับ อ่านักเรียนเอาจิ้มที่นิ้วไหนของเพื่อนครับ
นิ้วโป้งครับ
นิ้วไหนนะครับ
นิ้วโป้งครับ
นิ้วโป้งชี้ให้ดูหน่อยครับตรงไหน อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าโอเค แล้วของเราล่ะครับ
จิ้ม
เอาใบงานขึ้นมาให้ดูด้วยครับ นิ้วไหนครับจิ้มนิ้วไหนของเพื่อนครับ
นิ้วชี้ครับ
จิ้มที่นิ้วชี้ อ่าแล้ว อ่าขอถามก่อนความรู้สึกที่โดนจิ้มเนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ
เจ็บนิดนึงครับ
อ่าเจ็บนิดนึงของเราล่ะครับ
เจ็บจี๊ดครับ
อ่าเจ็บจี๊ดต่อไปนะครับในการทดลองที่สามเนี่ยก็จะมีไม้บรรทัดให้นักเรียนนะครับมาวัดความยาว โดยกลุ่มนี้เขาทำสองเซนติเมตรนะครับ สองเซนติเมตรก็คือเท่านี้ให้เด็กเอาไปจิ้มนะครับอ่ะเดี๋ยวถามก่อนว่า นักเรียนเอาไปจิ้มตรงไหนของเพื่อนครับ
ที่นิ้วโป้งครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
อ่าตรงนิ้วโป้งทางที่ห่างทางที่ห่างแบบนี้เลยใช่ไหมครับอ่าโอเคของเราล่ะครับ
นิ้วนางครับ
อ่าไหนครับตรงไหนครับชี้ให้ดูหน่อย เอาไปชี้นิ้วนาง อ่า เอา แล้วรู้สึกยังไงครับ ตอนที่โดนจิ้มครับ
เจ็บครับ
อ่า ของเราเหรอครับ
เจ็บมากๆครับ
อ่า โอเค ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ ที่ร่วมกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยครับ อ่า เชิญครับ